สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันสดใสนะ ก็เรียกว่านะคะเป็นวันนะคะขึ้น3ค่ำนะคะเดือน3นั่นเองนะคะซึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะก็จะนะคะคิดว่าวันนี้นะคะคือเป็นวันนะคะวันดีฤกษ์ดีนั่นเองนะคะจ้ำขวัญข้าวนะคะทุกคนนะแต่ก่อนที่เราจะทำพิธีนะคะจ้ำนะคะเรียกขวัญข้าวนะคะ เราก็ทำบุญตักบาตรก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เช้าวันสดใสนะคะไปนี่นะ ก็อีกเช่นเคยนะ อยู่ที่กระท่อมฟักทองของเรานะคะ อยู่ที่บ้านกกอกนะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็อยากจะแวะอุดหนุนนะคะฟักทองพันธุ์ดีของเรานะคะ ก็อยู่ที่บ้านกกอกนะคะพิกัดนะคะ ก็ริมถนนนั่นเองนะคะ ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็สามารถแจ้งนะคะเข้ามานะคะ แวะมานะคะ ชมอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคนนะนี่นะคะ เราก็มาตักบาตรเช้ากันนะอยู่ที่กระท่อมนะคะของแม่อุ่นนะยายจิ๋วว่าไม่ได้ฝ้ายนะเมนเราไปตักบาตรเช้ากันนะคะ ทุกคน พระท่านมาแล้วนะคะ พระท่านเพิ่งจะเดินทางมาถึงนะคะ
แม่น ว่าอยู่ แล้วเราค่ะ ตาชาญตาชาญก็ออกไปแต่เช้า อ๋อตาชาญว่าอะไร
<laughs>
ยังอันไข่เนี่ยบอก ไข่อยู่เมื่อคืนนี้ก็ไข่
ละ เป็นหวัดเป็นไอกันนะอากาศมันเปลี่ยนนะคะ
เป็นหม้อเป็นหลายคน โอ้
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อน
นั่นนะคืนนี้ก็ไข่
มื้อก่อนนะอาทิตย์ก่อนก็เย็น
เอามื้อนี้เลยว่าจะคือหมอตุ้ยมาฉีดยา
อ๋อค่ะ
โอ้คือกินยาก็มันไม่ถอ
แม่นเนาะ
เออเอายามาให้กินก็ไม่ถอ
ค่ะ
เออใครเยอะคืน
บรรยากาศเช้าของเรา
เออ
ก็
ถือสบายขึ้น
นี่ค่ะ เช้าเช้าวันนี้นะคะทุกคน
อีกเวิร์นกันยัง เว้าห้อง เมื่อคืนนั้นเว้าไม่ออก
อืม
เออก็บอก ข้อแห้ง
ค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวแอดก็ต้องขออนุญาตนะคะจำขวัญข้าวก่อนเด้อ ถ้าพูดภาษาไทยนะคะต้องเรียกว่านะคะเรียกขวัญข้าวนะคะก็จะมีไข่ ต้มนะคะแล้วก็มีข้าวนะคะทุกคนนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือฝ้ายนะคะฝ้ายนี้เป็นฝ้ายเข็นมือนะคะซึ่งมันจะแบบ มันจะเป็นฝ้ายที่มีคุณภาพมากๆนะคะแล้วก็มันเป็นสื่อความหมายที่ดีด้วยนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะนี้ เราต้องขออนุญาตนะคะ เรียก ทำพิธีก่อนนะคะทำพิธี ก่อนนะคะ คือหรอคือพละนะคะนี่คือกองข้าวของเรานะคะก็เราจะมาเรียกขวัญกันที่นี่นะคะโอเคนะคะ นะคะ วันนี้วันดีนะคะก็เป็นวันขึ้นนะคะ3 ค่ำเดือน 3นะคะออกใหม่3 ค่ำนั่นเองนะคะก็ให้นะคะเรียกขวัญข้าวนะคะอยู่ดีมีแห้งนะคะ มีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขนะคะร่ำรวยนะคะ กิจการการงานนะคะทำมาค้าขายก็ขอให้รุ่งขอให้เรืองนะคะรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะตลอดปีนะคะอยู่ดีมีสุขนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะภัยพานนะคะทั้งหลายทั้งปวงก็อย่าได้มาข้ามกายนะคะนอนหลับก็คือได้เงินหมื่นนะคะนอนตื่นก็คือได้เงินแสนนะคะแปรฝ่ามือก็คือมีแก้วมีมณีโซ่นะคะโทษไทยก็อย่ามาผ่านมารไทยก็อย่ามาบังเด้อนะคะคิดเงินล้านให้ได้ ได้เงินแสน คิดเงินแสนให้ได้เงิน 10 ล้านนะคะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะคะ ขวัญข้าวมื้อนี้มื้อจบมื้อดีนะ เรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะ ก็เรียกขวัญข้าวนะคะ ตามประเพณีนะคะ พื้นบ้านนะคะของเราที่นี่นะคะ ซึ่งแม่อุ่นก็ทำอยู่นะคะ ทุกปีนะคะ ปกติจะเป็นแม่อุ่นที่ทำนะคะ ต่อไปนี้ก็ต้องเป็นนะคะแอดเบนนะคะที่จะทำนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอ้ ฟักทองก็สุดยอดมากนะคะ นี่เด้อนะ เก็บมาแล้วนะ ฟักทองนะของแอดนะคะ ก็ฟักทองนะคะ ก็จะนะคะขายไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งส่ง ทั้งปลีก ทั้งส่งนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ พี่บัตรก็จะติดรถนะคะ ไปซื้อมะขามแล้วก็ขายฟักทองไปด้วยนะคะ ทั้งแจกทั้งทำบุญทั้งทำทานนะคะ ว่ากันไปนะคะทุกคนนะ นะคะ มีแต่ฟักทองนะคะ ตรงนี้ก็ฟักทอง ตรงนี้ก็ฟักทองนะคะทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็แอดก็ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็เรียกขวัญข้าวก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นเสร็จพิธีนะคะ เช้าวันนี้นะคะ แล้วก็ช่วงเช้านะคะ ก็มีคือทำบุญบ้านนะคะ เรียกว่าอะไรนะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ เป็นวันดีฤกษ์ดีด้วยนะคะ จะไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของป้าศักดิ์ด้วยนี่เองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่แหละนะคะ โอเคนะคะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเช้าวันนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ